สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูนะ ว่าสภาวะสิ่งแวดล้อม และพลังงานอะไรที่จะมาบอกและสนับสนุน ให้เราก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ ยายขอ ให้พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลนี้ ช่วยไปหนุนให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตามยายนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนนะคะ เรามาดูกันนะว่าพลังงาน ที่จะมาหนุนมาจุนเจือและเกื้อหนุนให้ทุกคนได้เดินและก้าวไปอย่างมั่นคงนะคะ เรามาดูกันนะ ว่าจะเป็นอย่างไรพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ โอ้โหสิบถ้วย เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เป็นพลังงานกำลังเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตอนนี้นะคะ ทุกสิ่งที่คุณคิดและหวังและทำมานะคะ พลังงานกำลังจะเปิดกว้างให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ใช้สติสมาธินะคะ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้ใช้สติสมาธิดุลพินิจนะคะ แล้วก็ทำใจให้เย็นๆ ก่อนที่จะวางแผนและทำอะไรต่อไปนะคะ เรามาดูต่อนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้มาแล้วค่ะ เริ่มมาแล้วสิ่งคาดหวังที่คุณคิดคุณต้องการ เริ่มจะมาเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะนะคะกำลังจะมาอย่างไวเลยตอนนี้นะคะ ด้วยการมุ่งมานะของตัวคุณที่สามารถทำได้สำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะคะ คือจงภูมิใจกับสิ่งที่คุณจะได้มาในเร็ววันนี้นะคะ ใช้สติสมาธิค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิดเรามาดูต่อไป โอ้โห เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ บุญกุศลที่คุณทำไว้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรจะกลับมาตอบแทนให้กับคุณนะคะ สิ่งที่คุณเคยให้เคยช่วยเหลือ เคยเกื้อกูลใคร สิ่งนั้นจะกลับมาหาคุณนะคะ บุญกุศลที่คุณสร้างไว้ไม่เสียไม่เสียไม่สูญเปล่านะคะ ขอให้อดทนนะคะ กับ มาแบบไม่ตั้งใจด้วย มาแบบงงๆ มาแบบ มาแบบคุณไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยนะ สิ่งที่คุณจะได้รับ แบบงงๆว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้หรือแล้วเรามาดูอนาคตต่อไปนะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้รับข่าวอะไรแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนทำให้คุณมีความสุขในชีวิต และได้ก้าวเดินต่อไป การก้าวเดินต่อไปของคุณ ต้องเดินอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ใช้สติด้วย แล้วคุณจะมีความสุขในสิ่งที่คุณวางแผนและออกแบบไว้นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ กับชีวิตคุณมีโอกาสมากนะคะ ไพ่ได้ออกมาเตือนให้ตั้งสติให้ดี เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าเรื่องใดนะคะ ฉับพลันนะคะ ตอนนี้ขอให้พยายามคิดบวกและคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเปิดรับโชคลาภของตัวเองนะคะนำมาดูต่อไป โอ้โห The World ได้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าแวดล้อมตอนนี้เปิดทางให้คุณนะคะ อุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างที่คุณตั้งใจและคิดจะทำนะคะ สภาวะแวดล้อมในปัจจุบันกำลังเป็นใจนะคะ กำลังเป็นใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆวางแผน แล้วชีวิตจะดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดและแบบฉบับที่คุณวางไว้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ความคิดของคุณตอนนี้ดวงชะตาได้กำหนดให้คุณแล้วนะคะ Wheel of Fortune ได้เกิดขึ้น ขอให้ทุกคนเปิดรับโชคชะตาที่กำลังจะมาอย่างฉับพลันนะคะ ทุกคุณจะต้องค่อยๆปรับตัวนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆวางแผน แล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ทั้งครอบครัวเรื่องรัก เรื่องการงาน เรื่องชีวิตทุกอย่าง คนรอบตัวนะคะ ตอนนี้โชคชะตาได้เปิดทางให้คุณแล้วนะคะ เรามาดูบทสรุปนะคะ เราจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ความสำเร็จได้เกิดขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ ความ ที่คุณได้สร้างสรรค์ผลงานหรือกระตือร้นที่จะทำให้มันขึ้นมาเนี่ยแต่ก็ยังมีช้อยต่อไปสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ คุณ เปิดรับสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นมานะคะคือ The World ได้เกิดขึ้นในกับวงล้อโชคชะตากับ สิ่งที่คุณได้คิดและสร้างสรรค์และ ทำไว้นะคะในแบบฉบับที่คุณเป็นนะคะ ชีวิตนะคะต้องมีการวางแผนมีแบบฉบับของตัวเองนะคะทำทุกอย่างก็ต้องวางแผนให้รอบคอบและรัดกุม ชั่วโมงนี้คุณ มีความจะสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองและคนรอบข้างและก็ครอบครัวองค์กร นะคะความสำเร็จได้ เปิดทางให้คุณแล้วนะคะดวงชะตาก็ได้เปิดทางให้คุณแล้วความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่นะคะขอให้ คุณ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ประสบ แต่สิ่งดีๆพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขทั้งใจและกายนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองและ คนในครอบครัวนะคะขอให้โชคดีโชคดีนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตาม สวัสดีค่ะ